ฝั่งทางนี้เออนั่น
ไงนี่ไง
ไหนยายไหน
เรียบร้อยแล้ว
เอา
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> ยายใจเย็นๆนะยาย ค่อยๆหา
อ้าวเตรียมกำแล้ว
มันลาย
หน่วยใหญ่
โอ้ ยาย อ่ะ เบิ่ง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 นี่อ่ะไม่ต้องขึ้นเขาก็ได้เรา ขึ้นโพนเอา
อุ้ยดิ
มันเป็นสาย
ขวดเข้าไปอยู่ข้างใน
นี่ข่อยสิควัด ลูกหน่อยๆก็เอาหลด
มาให้
โอ้ยมัน
รถตีรถความคืน
นี่ไง
เบิดแล้วนี่
นี่ดิ
เออ หน่วยเดียว
โอ้ยแต่ข้าวเป็นนิดหน่อยเลาะแถวเฮือนพออีหยังเป็นป่าดิ ป่าลงมาหอดกลางทุ่ง หาเลาะนั่นแหละตะกี้
อยู่ไส
เล็กหน่อยเล็กหน่อยซ้ำ
อยู่นี่นี่ป้า อยู่นี่นี่บอกเป็นปลา
เป็นป่าว่าได้เลาะเฮือนพอยีบัว เอายาย เดี๋ยวก็เตรียมดอกของหน่อยๆนึง
อืม อืม
<laughs>
เต็มเต็มเหอะ
มันอยู่ลึกบางเทื่อมันเฮาบ่เห็นมันก็เถา
เฮ็ดหยังล่ะบาดนี้โอ้ยโอ้ยหน่อผัว
อิหยัง
เรียบร้อยล่ะ หักอันหนึ่งล่ะ
หัวนั่นบ่
หัว
โอ้ยสร้างมันเลย
เว้อจังแม่นเพิ่นว่ามีเวียกเฮ็ด มันสิบูนออกได้เย็นนี่
เป็นงัวเงินแสนแนวนั่นล่ะ
โอ้
งัวอะไรนะ
งัวเงินแสน
แสนแสนสาหัสบนนั่นน่ะ
โอ้ยคันได้ลูกตัวเมียเบิ่งแหน่
หน่อมันสิงามหน่อ
อืม
มันสิเลี้ยงลูกบ่มีพ่อนี่ล่ะขาย เลยคือถามหาแต่พ่อมันเถอะ
ถามหาแต่พอมันเป็นไผ
ว่าแต่พ่อหน้าเพียบอยู่ว่าคนสิเลี้ยงลูกบ่มีพ่อนี่ล่ะขายเอาเงินเนี่ย
พ่อมันคือใคร ถามหาแต่พ่อ
มดแดงมดแดง
เกี่ยวเบิดแล้วบ่
บ่